ชมครับ ที่นี่สนามสุพัชลสายนี่คือ2นั้นนะครับ หมอนทองลองซัดเข้ามาในนอกแล้วเช็คเข้ามาแล้วครับหนึ่งประเทศแหวกเข้าไปกันตัวเข้าไปแล้วถึงเส้นหลังครับเอาครับแล้ว
แล้วดูจังหวะนี้ครับบางบอลอยู่ครับ ทางเจษดาครับ วรากรพยายามใช้ความคล่องแคล่วครับหมอนทองวิทยา แล้วพักได้ครับณัฐวุฒิฮาวาเล่ลูกนี้วรากร
กันครับมาแล้วครับวรกร1 2 3 4และไม่ผ่านเหมือนกันพายักศิวดลพายักเลียงกันกับแล้วโดดผลักลูกนี้ผู้สินบอกว่าเป็นลูกฟรีคิกครับเป็นครับแต่ว่าความเฉียบคมในจังหวะปิดสกอร์สุดท้ายพวกเขายังไม่ได้ประตูที่เสมอครับเอาขึ้นมาครับ อัคนี สนามเนี่ยก็มี จอ LED ขนาดใหญ่ที่อยู่ในสุพัชลสายรวมถึงด้านนอกด้วยครับชัยนาทขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สกัด
โอ้โหแล้วเปิดมาจังหวะนี้ยังมงสกัดได้แล้วสวนกลับครับวรากรจากกระชากครับแต่สกัดได้ครับปานชนก แล้วจังหวะสุดท้ายด้านทวัฒน์ไปครับ
โอ้โหลูกนี้บอกเลยครับไม่ให้เธอ
ดีแน่นอนครับแล้วดูจังหวะนี้จะบุกของทางอบจชัยนาทครับธีรเทพจ่ายให้เพื่อนสันทวัฒน์แต่ว่าวรากรมาสกัด
เล่นไปครับไม่มีอะไรครับใครได้เปรียบแล้ววรากรเข้ากลางไปย้อนหลังให้ดูนะครับ สุดๆจริงๆเอาวิติยามาแล้ววรากร หัวย้อยเปิดไปที่เสาสองเช็คเข้ามาลูกนี้เลยครับมาเป็นการเข้ากองของหมอนทองกันไหมครับด่านไปหนึ่งด่านครับมาแล้วย้อยย้อยหัวย้อยแล้วเสียครับ